สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะคะ ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาปรากฏไพ่คำพิพากษา สองถ้วย สามเหรียญ สิบเหรียญ ราชาไม้ สี่ไม้ เจ็ดเหรียญ ราชินีไม้ เจ็ดถ้วย แล้วก็หกไม้นะคะ ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตานะคะ ปรากฏไพ่คำพิพากษา คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะคะ เมื่อคำพิพากษาปรากฏขึ้นนะคะ จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีนะคะ เกิดขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะด้วย ไพ่ตำแหน่งนี้นะคะ เมื่อปรากฏขึ้นนะคะ ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา คือไพ่คำพิพากษานะคะ ก็บ่งบอกว่าคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือความหักเหในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ค่อนข้างมากนะคะ ในชีวิตของคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะ เป็นลักษณะเหมือนกับสิ่งที่เรานะคะ มีความคาดหวังหรืออยากจะได้นะคะ มันก็ไม่ได้นะคะ หรือมีเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ตัวเองไม่คิดจะได้นะคะ อยู่เฉยก็ได้นะ หรือฟุกนะคะ เกิดขึ้นด้วยกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะ ฉะนั้นคำพิพากษาเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของพลังงานด้านบวกนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของการกระทำนะคะ เป็นพลังงานหรือสัญญาณชีวิตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีมากๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะด้วย ไพ่คำพิพากษานะคะ เป็นไพ่เทวดานะคะ ยืนเป่าแตรอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำ ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำมาระยะหนึ่งนะคะ มันก็ถึงเวลาที่จะบรรลุผลนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นด้วย ปัญหาทุกอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะมีมาก่อนหน้านี้ มันก็จะได้รับบทสรุปนะคะ แล้วก็มีเรื่องของข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นด้วยกับคนที่เกิดปีเถาะ ถ้าเรามองในเรื่องของการงานล่ะคะ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะเขาก็จะมีเรื่องของโครงการอะ หรือเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ งานเก่าๆอาจจะจบไป อาจจะมีเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย ซึ่งก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้านะคะ ส่วนคนที่ตกงานหรือว่างงานล่ะคะ คำพิพากษาปรากฏขึ้น ก็จะมีเพื่อนนะคะ หรือคนใกล้ชิดแหละ นำข่าวนะ เกี่ยวกับเรื่องของงานมาให้ แล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะในทางที่ดีนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือการเงินนะคะ อาจจะมาจากสิ่งที่เราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นด้วยกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะหรือมีข่าวนะคะ เกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักล่ะคะ ไพ่คำพิพากษาในตำแหน่งนี้เป็นลักษณะแบบไหน คนโสดนะคะก็มีโอกาสพบรักนะคะ หรือคนที่มีคนรักแล้วคนรักเก่าก็อาจจะกลับมา เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมีเรื่องตัดสินใจนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้น แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณนะคะ จะปรับเปลี่ยนนะไปในทางที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ไพ่คำพิพากษาเป็นไพ่นะคะ ซึ่ง เป็นลักษณะของคนที่ทำดีนะคะ แล้วก็จะได้ดี คนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็จะได้ผลตอบกลับในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เมื่อคำพิพากษาเป็นไพ่ตั้งตรงนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันก็จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นมากขึ้นด้วย กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะคะ ในตำแหน่งที่สองนะคะ เป็นไพ่สองถ้วย ซึ่งอยู่ในตำแหน่ง ที่สองคือสิ่งแวดล้อม ปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นมันจะได้รับการแก้ไขนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจกันนะคะ สองถ้วยนะคะ ยังได้รับการสนับสนุนนะคะ หรือได้รับ ความคิดที่ดีหรือได้คู่คิดที่ดีแหละนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตด้วย จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ หรือมีแต่คนเข้ามาให้ ความช่วยเหลือนะคะ หรือให้ความรักความเมตตากับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วย เป็นช่วงเวลาที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือความราบรื่น หรือความสบายใจนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วย ฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามองในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตาคำพิพากษาและก็สองถ้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่มีความลงตัวมากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของความสุขนะคะ มากขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วย ในตำแหน่งที่สามนะคะ ปรากฏไพ่สามเหรียญนะคะ สิ่งที่เราคาดคิดหรือคาดหวังไว้นะคะ จะมีข่าวดีหรือมีความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้น เพราะไพ่สามเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ที่มีโชคอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน รวมถึงเรื่องของการเงินด้วย ยัง ยังได้รับการสนับสนุนนะคะ หรือมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะ สามเหรียญธุรกิจการงานก็มีโอกาสขยับขยายนะคะ หรือมีเรื่องของการวางแผนพูดคุยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานด้วย ซึ่งมันก็น่าที่จะมีโอกาสนะคะ เกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องของการขยับขยายสำนักงานนะคะ หรือเรื่องของการขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยแหละนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยนะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายด้วย ก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะแน่นอนนะ ในตำแหน่งที่สี่นะคะ ปรากฏไพ่สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่นะคะที่บ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งที่สี่ด้วยนะคะ คือฐานะธุรกิจการงานการเงินค่อนข้างดีนะคะ ธุรกิจที่เขาทำอะนะคะ มันก็อาจจะมีเรื่องของกำไรเกิดขึ้นหรืองานนะคะ ที่เราทำอยู่มันก็อาจจะมีโชคหรือมีข่าวดีอะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วย ฉะนั้นเมื่อสิบเหรียญปรากฏขึ้นนะคะ คุณจะต้องมีข่าวการเงินเกิดขึ้นแน่นอน หรือทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง อาจจะเป็นเงินที่มาจากธุรกิจที่เราทำหรืออาจจะมีเงินพิเศษเกิดขึ้นนะคะหรือเรื่องของการขึ้นเงินเดือนก็ได้นะคะหรืออาจจะมีเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเรื่องของเงินมรดกนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทรัพย์สินมีค่านะคะก็มีแนวโน้มว่าจะมีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะ ตำแหน่งนี้นะคะเพื่อนนะคะคนใกล้ชิดนะคะญาติพี่น้องนะคะ คนรักนะคะเมื่อสิบเหรียญอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะก็จะเข้ามาเอื้อประโยชน์นะคะหรือเข้ามาเกื้อกูลเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยคือ ญาติพี่น้องจะเป็นคนที่มีฐานะการเงินดีนะคะแล้วทำธุรกิจค่อนข้างประสบความสำเร็จด้วยนะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะคะ ในตำแหน่งที่ห้านะคะปรากฏไพ่ราชาไม้ ธุรกิจการงานการเจรจานะคะจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะคะการเจรจาก็ค่อนข้างราบรื่นนะคะบุตรหลานบริวารหรือลูกน้องก็จะนำข่าวดีนะ มาให้นะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานด้วยนะคะทำให้คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะค่อนข้างจะประสบโชคดีนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะเพราะไพ่เขาออกมาดีมากๆนะคะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ในตำแหน่งที่หกนะคะปรากฏไพ่สี่ไม้อีกนะคะคือความสำเร็จนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะรวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะแล้วก็เรื่องของความรักค่อนข้างลงตัวคือทุกอย่างนะค่อนข้างที่จะสร้างในเรื่องของความสุขหรือความสำเร็จนะคะให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะแน่นอนสี่ไม้เป็นลักษณะของ การซื้อบ้านนะคะหรือการขยับขยายสำนักงานหรือธุรกิจขนาดย่อมนะคะถ้ามีเรื่องของการซื้อบ้านเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นบ้านขนาดย่อมนะคะหรือเป็นลักษณะของทาวน์เฮาส์ก็ได้ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะหรือธุรกิจการงานน่ะมันก็อาจจะมีเรื่องของการร่วมทำธุรกิจกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดหรือคนรักนะคะซึ่งจะส่งผลดีให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะ ตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็จะเข้ามาช่วยนะคะทำให้เรามีเรื่องของโอกาสที่ดีนะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่เป็นปัญหานะคะปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญนะคะเมื่อเจ็ดเหรียญปรากฏขึ้นนะคะก็อาจจะไม่มีเรื่องของความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของงานคือยังกลัวๆกล้าๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงสถานการณ์ที่ค่อนข้างเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของงานนะไม่มีความขยันขันแข็งเลยนะคะ ฉะนั้นน่ะจะต้องเพิ่มในเรื่องของกำลังใจนะคะแล้วก็ขยันให้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานด้วย มันจะมีเรื่องของโอกาสหรือความก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนนะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะเลยนะคะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ในตำแหน่งที่เป็นไพ่อิทธิพลนะคะปรากฏไพ่ราชินีไม้นะคะธุรกิจการงานหรืออิทธิพลค่อนข้างเอื้อประโยชน์ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะ อาจจะมีผู้หญิงนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะหรือเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะ นะคะเป็นเดือนที่คุณจะได้รับคำชื่นชมนะหรือได้รับคำยกย่องนะคะหรืออาจจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นเลยนะคะคือเป็นที่รู้จักอะสำหรับคนทั่วไปนะคะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานค่อนข้างมีเรื่องของข่าวดีนะคะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีเถาะด้วยนะ ในตำแหน่งที่เก้านะคะปรากฏไพ่เจ็ดถ้วยนะคะคือเจ็ดถ้วยเป็นลักษณะในเรื่องของความรู้สึกนะคะคือเรื่องของอารมณ์นะคะเมื่อปรากฏขึ้นก็อาจจะมีเรื่องของความคิดนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้นะคะหรือนะคะอาจจะมีเรื่องของ ข้าวของมีค่าบางอย่างนะคะซึ่งมีเรื่องของความต้องการค่อนข้างมากคืออยากซื้อนั่นซื้อนี่นะคะตลอดเวลานะ เจ็ดถ้วยยังเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีความเพ้อฝันนะคะหรือมีเรื่องของจินตนาการค่อนข้างมากเป็นคนที่มีเรื่องของความคิดหลากหลายนะคะแต่ก็ ไม่ค่อยที่จะลงมือทำเท่าไหร่ฉะนั้นในตำแหน่งไพ่เจ็ดถ้วยนะคะก็ อาจจะต้องตัดสินใจนะคะแล้วก็เอาในเรื่องของความคิดน่ะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานนะคะซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นน่ะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินก็ได้หรือว่าเรื่องของธุรกิจการงานที่มันเกี่ยวข้องกับความต้องการนะคะหรือเรื่องของ เครื่องประดับนะหรือของสวยๆงามๆเนี่ยนะคะลองเอามาปรับดูนะคะก็น่าที่จะได้รับการตอบรับที่ดีนะในเรื่องของธุรกิจด้วยเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งที่สิบนะคะปรากฏไพ่หกไม้นะคะธุรกิจการงานมันจะมีความสำเร็จนะถ้าคุณทำไปเรื่อยๆนะคะคือมันจะต้องใช้เวลาหกไม้แต่ว่ามันจะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณทำแน่นอนนะฉะนั้นนะคะเรื่องของธุรกิจการงานค่อนข้างดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยแหละนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะคะ ถ้าเรามองในตำแหน่งไพ่อดีตของเขาแล้วนะคะก็คือนะคะ สิบเหรียญนะคะแล้วก็ราชาไม้นะคะธุรกิจการงานค่อนข้างดีนะคะหรือมีข่าวดีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะบุตรหลานบริวารนะคะ หรือลูกน้องอ่ะก็จะมาสร้างความสำเร็จให้นะคะหรือนำข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานการค้ามีกำไรนะคะหรือมีเรื่องของการเงินอ่ะที่มาจากธุรกิจที่เราทำนะคะรวมถึงทรัพย์สินมีค่าบางอย่างก็มีโอกาสจะเกิดขึ้น คือมีข่าวดีนะคะหรือมีโชคอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะมาก่อนหน้าเดือนเมษายนนี้ด้วย ในตำแหน่งไพ่ปัจจุบันนะคะคือเดือนเมษายนนะคะปรากฏไพ่คำพิพากษาสองถ้วยนะคะแล้วก็ราชินีไม้ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานนะคะคือจะสร้างความสำเร็จนะคะให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะคะ ฉะนั้นเรามาดูในตำแหน่งอนาคตของเขาคือสามเหรียญแล้วก็สี่ไม้แล้วก็หกไม้เห็นไหมคะธุรกิจการงานค่อนข้างดีนะคะ คือสร้างความมั่นคงอ่ะให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะแล้วก็คุณอาจจะมีชื่อเสียงนะหรือได้รับรางวัลบางอย่างหรือว่ามีคน ยกย่องนะคะหรือว่าทำให้ในเรื่องของธุรกิจการงานหรือตัวของคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะเองนะคะ ไม่ใช่มีแต่ความสำเร็จนะในเรื่องของงานอย่างเดียวนะจะมีคนให้การยอมรับนะคะหรือให้การสนับสนุนรวมถึงจะมีชื่อเสียงนะคะ ที่ดีมากๆอ่ะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยในเรื่องของธุรกิจการงานฉะนั้น ไพ่ที่ปรากฏออกมาในเรื่องของงานนะคะ ก็ถือว่าเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะฉะนั้นก็ขอให้มีความมุ่งมั่นแล้วก็ขยันให้เยอะๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะคะ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะไพ่เจ้าชะตาของเขาคือคำพิพากษา การเงินเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการเงินเขามีสามเหรียญด้วยนะคะ คือมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเงินพิเศษนะคะ อาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเรื่องของการเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีมากๆ แล้วยังมีไพ่สิบเหรียญอีกนะคะ ในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวดีการเงินเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะคะ อย่างที่บอกไปแล้ว อาจจะเป็นการเงินที่มาจาก มรดกนะคะ หรือทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการแบ่งเงินกันเกิดขึ้น ไม่ ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมไหนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งเงินกันโดยที่มีเรื่องของกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือเรื่องของการแบ่งเงินแบ่งทรัพย์สินกันนะคะ ให้มีเรื่องของความลงตัวเกิดขึ้น ก็ถือว่าน่าจะมีข่าวการเงินนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะ หรืออาจจะมีเรื่องของเงินนะคะ ที่เรามีเรื่องของ สิ่งที่เราทำมาระยะหนึ่งหรือทำมานานอ่ะ มันจะเกิดขึ้นด้วยในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็น เงินก้อนใหญ่นะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าจะมีโชคในเรื่องของการเงิน แต่ในตำแหน่งที่เจ็ดเห็นไหมคะ ตำแหน่งที่เป็นปัญหาเขามีเจ็ดเหรียญ แสดงว่าเขาก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้รอบคอบแล้วกันนะคะ แล้วก็คิดว่าเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ เกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักนะคะ หรือคนรักเก่าก็อาจจะกลับมานะคะ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยหรือการปรับความเข้าใจกันนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะด้วย นะ คนรักหรือคู่ครองนะคะ ก็อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ มีโอกาสนะคะ ส่วนสามีภรรยาล่ะคะ หรือคนที่มีคนรักแล้ว เป็นเดือนที่ดีนะคะ เป็นเดือนที่เรื่องของความรักนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของความลงตัวนะคะ จะมีเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ร่วมกันหรือมีเรื่องของการซื้อสินทรัพย์บางอย่างนะคะ เกิดขึ้นด้วยในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ในเรื่องของความรักที่ดีนะ แต่ไพ่เจ้าชะตาของเขาคือไพ่คำพิพากษานะคะ คือคำพิพากษาในเรื่องของความรักเป็นลักษณะยังไงนะคะ คือลักษณะ เป็นคนที่มักที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักนะคะ คือมีอยู่นะคะ หนึ่งละกรณีหนึ่งนะคะ คือ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มักไม่ได้อยู่กับคนที่เรารัก นะคะ หรือได้แยกกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจนะคะ หรือธุรกิจการงานก็ได้ ทำให้ไม่มีเวลาอยู่ร่วมกันนะคะ สองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ สามีภรรยานะอาจจะได้ อาจจะมีเรื่องของการหย่าร้างกันนะคะ หรือการแบ่งทรัพย์สินสมบัติกันก็ได้นะ แต่เป็นเรื่องของการพูดคุยกันหรือความการตกลงกันด้วยดีแหละนะคะ ไม่ได้มีเรื่องของความอาฆาตมาตร้ายอะไรนะคะ คือตกลงกันด้วยดีนะในเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะคะ ที่บอกว่าความรักนะคะยังดีอยู่คือสิบเหรียญในตำแหน่งที่สี่ในเรื่องของความรักนะคะ สิบเหรียญในเรื่องของความรักคือความรักที่มีความเข้าใจกันมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกัน แต่ไพ่เจ้าชะตาของเขาคือคำพิพากษา แสดงว่าในเรื่องของความรักก็อาจจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือมีเรื่องของ ความรักที่จะต้องมีเรื่องของการหย่าร้างหรือการแบ่งทรัพย์สินกันก็ได้ อันนี้เราก็มองได้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีนะคะ หรือมีแนวโน้มที่ลงตัวมากขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพล่ะคะ ไพ่คำพิพากษานะคะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าสุขภาพของคุณจะมีความแข็งแรงมากขึ้น หรืออาจจะหายจากอาการป่วยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะส่วนใหญ่ก็อาจจะมีโรคเก่าเลยนะคะ ซึ่งจะกลับมากำเริบ หรือมีเรื่องของอาการปวดกระดูกเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะคะ ถ้าเรามองในตำแหน่งไพ่การงานของเขาแล้ว คือไพ่บทสรุปแล้วก็ไพ่คำแนะนำของเขาคือ The Devil นะคะ แล้วก็ดึงไพ่เสริมออกมาอีกเป็นสี่ดาบ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณค่อนข้างยุ่งนะ หรือมีความหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่อนข้างมากนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการงานนะคะ ก็ควรที่จะ ใช้ชีวิตทางสายกลางนะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ เพราะ The Devil ถามว่าการงานยุ่งไหมยุ่งนะคะ เหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะมีงานพาร์ทไทม์เกิดขึ้นนะคะ หรืองาน รับจ็อบนอกก็ได้แหละนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานแหละนะคะ ฉะนั้นก็จะต้องควบคุมอะนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ พยายามนะคะทำทุกอย่างนะด้วยความพอดีแล้วกัน เพราะ The Devil ปรากฏในตำแหน่งนั้นก็อาจจะเป็นทาสของงานอยู่นะคะ คือใช้ชีวิต อยู่กับเรื่องของการทำงานมากจนเกินไป นะคะ หรือใช้ชีวิตในเรื่องของการไขว่คว้าในเรื่องของความสำเร็จ หรือไขว่คว้าเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ ค่อนข้างเกินความพอดีนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกัน เพราะว่ามองไพ่โดยรวมก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงาน แต่ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ หรือพยายามที่จะมีเรื่องของการพักผ่อนนะคะ หรือลดในเรื่องของความเครียดลงนะคะ ให้มากนะคะ ในเรื่องของงานด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะคะ ราชินีดาบก็ยังถือว่ามีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่แหละนะคะ ไพ่ตำแหน่งนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินน่ะก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังละกัน เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินที่อาจจะได้ไม่ตรงตามกำหนดนะคะ แต่ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะเมื่อราชินีดาบปรากฏขึ้น มันก็น่าที่จะมีเรื่องของความสำเร็จนะคะ รวมถึงโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วยกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ คนโสดก็มีโอกาสพบรักหรือคนรักเก่านะคะ ก็อาจจะกลับมานะคะ สามีภรรยานะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้หวนกลับไปรวมญาตินะคะ หรือว่าอาจจะหวนกลับไปในเรื่องของ อ่า วันเวลาเก่าๆเลยนะคะ หรือว่า ทำให้ชีวิตมันกลับไปในคืนวันเก่าๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะทำให้ชีวิตหรือความสัมพันธ์รักมันดีขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วย แต่เมื่อหกถ้วยปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ก็คิดว่าสัมพันธ์รักมันก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาส ที่จะมีเรื่องของการกลับมานะคะ หรือมีเรื่องของการปรับความเข้าใจกันนะคะ ให้มีความลงตัวมากขึ้นนะกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักอย่างที่พูดไปแล้วนะคะ ลักษณะหกถ้วยก็อาจจะได้พบคนที่มีอายุนะคะ น้อยก็ได้นะ หรือมีอายุต่างกันเลยนะคะ เข้ามาพัวพันในสัมพันธ์รักนะคะ หกถ้วยเป็นลักษณะของบางคนก็บอกอาจจะมีเรื่องของคนรักหรือได้คนรักที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องของความสุขนะคะ ในเรื่องของความรักคือความเข้าใจกันนะคะ ที่มีมากขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วย ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่หนึ่งเหรียญ สุขภาพก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ หรืออาการ อ่า นิ้วล็อกนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะ ฉะนั้นก็ขอให้ดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้มากๆด้วยละกันนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะแหละนะคะ ถ้าเรามองแล้วแหละนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานแหละนะคะ แล้วเรื่องของการเงินด้วย รวมถึงในเรื่องของความรักด้วยนะคะ จะมีเรื่องของ ปัญหาอะไรที่มันเกิดมาก่อนหน้านี้แหละนะคะ มันก็จะมีเรื่องของ กฎหมายนะคะ เข้ามานะคะ ทำให้ทุกเรื่องอ่ะ มันมีเรื่องของความลงตัวมากขึ้น กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นกับเขานะ ก็ขอให้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ให้มากๆด้วย ผลบุญกุศลนะคะ ก็จะเข้ามาช่วยนะคะ ให้คนที่เกิดปีเถาะวันอาทิตย์นะคะ มีเรื่องของความสุขนะคะ เกิดขึ้นด้วยมากๆด้วยแหละนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะวันจันทร์นะคะ เดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการซื้อบ้านนะคะ หรือธุรกิจขนาดย่อมเกิดขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะมีเรื่องของความสุข รวมถึงเรื่องของการเดินทางก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะวันอังคารนะคะ เดือนเมษายนนี้แหละนะคะ คุณก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนนะคะ แล้วลูกค้าก็ยังให้โอกาสนะคะ หรือมีเรื่องของการเงินดีๆ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานด้วย อาจจะมีเรื่องของการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ มีเรื่องของการขยับขยายสำนักงาน เรื่องของการซื้อบ้านนะคะ ก็มีโอกาสที่ดีด้วยนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะวันอังคารเนี่ยนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตร ปีเถาะวันพุธแหละนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือเรื่องของยานพาหนะนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกันหรือมีความคิดนะนะคะที่อยากจะซื้อรถนะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดีละกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถหรือเรื่องของการเงินนะ เป็นเดือนที่คุณจะต้องเพิ่มในเรื่องของความขยันให้มากๆ ธุรกิจที่คุณทำอ่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้มันอาจจะดูเฉยๆเหนื่อยๆไปหน่อยนึง แต่มันก็ยังสร้างในเรื่องของผลกำไรให้อยู่นะคะ ฉะนั้นก็ควรที่จะปรับปรุงอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ขยันให้เยอะๆด้วยนะคะ งานก็จะสร้างความสำเร็จให้กับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะวันพุธแหละนะคะ คนที่เกิดปีเถาะวันพฤหัสบดีนะคะ ธุรกิจการงานจะได้รับความสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วย จะได้รับคำยกย่องหรือความชื่นชมนะ คุณจะมีเรื่องของการเจรจาที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สร้างในเรื่องของความสำเร็จให้เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ หรือธุรกิจที่คุณทำด้วย คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะวันศุกร์นะคะ คนโสดก็มีโอกาสพบรักหรือมีคนเข้ามานะคะ พัวพันในสัมพันธ์รักมากกว่าหนึ่งหนึ่งคนนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเสน่ห์มากๆ รวมถึงเข้าของมีค่าบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้น คุณอาจจะมีเรื่องของความคิดนะคะ หรือเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจการงานนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของไอเดียมากมายเกี่ยวกับเรื่องของงานแล้วตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกัน เราคิดว่าธุรกิจนะคะที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องของเครื่องประดับหรือของสวยงามนะคะ หรือเรื่องของ อ่าของสวยงามหรือเรื่องของกิเลสของมนุษย์นะคะ มันก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ ที่ดีกับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะวันศุกร์ด้วยนะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ดีๆอยู่แหละนะคะ แต่ก็ควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะวันเสาร์นะคะ ธุรกิจการงานนะคะ จะประสบความสำเร็จจะได้รับคำยกย่องนะคะ จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ทำให้เรื่องของการงานมันมีเรื่องของข่าวดี หรือมีชื่อเสียงเกิดขึ้นกับ กับคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะวันเสาร์ด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าเรามองแล้วนะคะ คนที่เกิดปีเถาะนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้การงานเขาค่อนข้างดีแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ ไม่มีไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของปัญหาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่เจ้าชะตาคือคำพิพากษาเลยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ดี สองถ้วยเข้ามาเสริมอีกนะคะ ก็คือไม่ว่าจะอะไรที่มันเป็นปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ เกิดขึ้น สามเหรียญนะคะ ธุรกิจการงานก็ค่อนข้างดีมากๆ สี่ไม้อีกคือความสำเร็จนะคะ สิบเหรียญเรื่องของการเงินนะคะ ราชาไม้การเจรจาธุรกิจส่วนตัวนะ หรือลูกน้องบุตรหลานบริวารนะคะ ก็เข้ามาให้โชคด้วยนะคะ ธุรกิจการงานค่อนข้างที่จะมีโอกาสตำแหน่งที่สิบยังเป็นหกไม้อีกเห็นไหมคะคือสิ่งที่คุณคิดนะมันก็จะมีเรื่องของความสำเร็จหรือความมั่นคงอ่ะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานแน่นอนฉะนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะเป็นเดือนที่จะสร้างในเรื่องของความสำเร็จหรือสร้างชื่อเสียงนะคะให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้านหรือคอนโดนะหรือที่อยู่อาศัยนะคะก็น่าที่จะมีแนวโน้มที่ดีหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะก็น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะที่ดีมากๆกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะด้วยฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนไหนนะคะที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะหรือมีเรื่องของการสอบการแข่งขัน ไพ่คำพิพากษาปรากฏขึ้นแล้วนะคะน่าจะมีเรื่องของข่าวดีหรือการสอบนะคะซึ่งเป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้แหละนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตมีเรื่องของข่าวดีอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนนะคะมากๆเลยสำหรับคนที่เกิดปีเถาะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ อย่าไปเครียดเยอะนะคะหรือว่าอย่าไปหมกมุ่นนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะให้มันเยอะจนเกินไปนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ตัวเองเหนื่อยได้นะคะเพราะงานก็ค่อนข้างที่จะยุ่งแหละนะในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะมีเรื่องของงานพาร์ทไทม์เกิดขึ้นนะคะหรือออกไปรับจ็อบข้างนอกนะคะ มากขึ้นด้วยนะกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้ส่วนในเรื่องของความรักก็เป็นความรักที่ดีๆแหละนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่า คำพิพากษานะคะอย่างที่พูดไปแล้วแหละในเรื่องของความรักอ่ะมันก็จะมีคนเก่ากลับมาวนเวียนตลอดนะคะฉะนั้นก็ เป็นลักษณะความรักแบบไหนคือเป็นลักษณะที่จะต้องมีเรื่องของบุญกรรมนะคะ ที่อาจจะเคยร่วมกันนะคะทำกันมาก่อนนะคะถึงจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ต้องเป็นคู่กันจริงๆนะคะถึงจะอยู่กับกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะได้นะเพราะว่าเขามีไพ่คำพิพากษาปรากฏขึ้นนะคะต้องเป็นคู่แท้จริงๆนะนะคะฉะนั้นในเรื่องของการดูว่าใครเป็นคู่แท้คืออยู่แล้วมันมีความสุขนะคะอยู่แล้วมันมีเรื่องของธุรกิจการงานก้าวหน้านะคะแล้วก็ไม่ได้สร้างความทุกข์ใจนะคะให้กับคนที่เกิดปีเถาะนะ ถึงอาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะเกิดขึ้นนะคะก็พร้อมนะคะที่จะมีเรื่องของการพูดคุยกันหรือการปรับความคิดกันตลอดเวลานะคะฉะนั้นอันนี้คือคู่แท้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยส่วนคนปีเถาะนะคะที่มีเรื่องของการหย่าร้างกันเกิดขึ้นแหละนะคะอย่างที่พูดไปแล้วมีสองกรณีนะคะแต่ก็ไม่ได้มีความทุกข์ใจอะไรนะเขาก็จะมีเรื่องของการพูดคุยกันหรือการปรับกันนะแล้วก็มีเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินกันนะคะโดยดีนะคะโดยมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ก็จะมีเรื่องของความราบรื่นนะคะทุกๆอย่างด้วย นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะถ้ามีเวลาก็อย่าลืมไปสร้างบุญสร้างกุศลละกัน นะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนะคะทำในสิ่งที่ สร้างคุณประโยชน์นะคะให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะจะทำให้เรื่องของบุญวาสนานะคะหรือเรื่องของ ชีวิตนะคะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะมีเรื่องของความเจริญนะคะรุ่งเรืองนะหรือความก้าวหน้านะคะเกิดขึ้นมากๆกับตัวเขาเองด้วย วันนี้นะคะก็ขอจบการดูไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีเถาะนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยเราจะได้มาคอยพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตานะคะกันทุกๆเดือนนะคะแล้วก็มีกำลังใจให้กันเสมอนะคะสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็รับฟังนะคะไปปรับใช้สิ่งไหนที่ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะเราก็ลองรับฟังเอาไว้นะคะเผื่อมันอาจจะมีประโยชน์ในคราวต่อไปนะ สิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะเราก็ พยายามนะคะไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างสามารถควบคุมได้นะคะไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือการควบคุมนะ สิ่งไหนที่มันดีอยู่แล้วเราก็พยายามผลักดันนะคะให้ดีมากๆเดือนเมษายนนี้นะคะเป็นเดือนที่ดีมากๆนะกับคุณคุณก็พยายามทำให้มันดีมากขึ้นอีกเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ